ความร่ำรวยที่แท้จริงจักปรากฏขึ้นตอนคนคนหนึ่งอายุ 40 ปี ก่อนหน้านี้คือภาพมายาทั้งหมด วิธีเดียวที่จะทำให้เรารวยเร็วขึ้น คือการไม่รีบร้อนที่จะร่ำรวย หากคุณสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยตัวเอง การมีทรัพย์สินที่มั่งคั่ง มั่งมีในวัย 40 ปี ถือว่าเร็วมากแล้ว คุณจิมคิม นี่ก็เป็นประโยคที่เปลี่ยนแปลงทัศนคติทางการเงินของผมไปตลอดกาล และผมเชื่อว่าก็จะเปลี่ยนทัศนคติทางการเงินของคุณผู้ฟังทุกท่านเช่นเดียวกันครับ สวัสดีครับ ขอยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง STARTTODAY วันนี้ผมก็มีหนังสือดีๆหนึ่งเล่ม ก็คือจงคบค้ากับความร่ำรวยของคุณจิมคิม อยากจะมานำเสนอให้กับพวกเราทุกๆคนครับ หนังสือเล่มนี้นะครับไม่ได้ทำให้เราทุกคนรวยเร็วขึ้นครับ เพราะว่าหนังสือเล่มนี้มันเกิดขึ้นมาเพื่อให้ผู้อ่านทุกท่านรวยตลอดอายุไข หากเปรียบเทียบกันแล้วนะครับในโลกปัจจุบันเนี่ยก็คือโซเชียลมีเดียต่างๆ เรามักจะเห็นกันใช่ไหมครับว่าคนวัยรุ่นเด็กรุ่นใหม่เนี่ยร่ำรวยกันเร็วขึ้น มีอิสรภาพทางการเงินก่อนอายุ 30-40 แต่ทว่าเศรษฐีจริงๆแล้วเนี่ยกลับบอกว่าความร่ำรวยและอิสรภาพมันจะมาวัดกันจริงๆตอนอายุ 40 ครับ วันนี้เนี่ยเราจะมาค้นพบเคล็ดลับความร่ำรวยนะครับที่คุณจิมคิมได้นำเสนอไว้ในหนังสือเล่มนี้ไปพร้อมๆกันครับกับหนังสือจงคบค้ากับความร่ำรวย วันนี้ผมก็เอา 4 บทเรียนกับ 5 เคล็ดลับ ที่จะทำให้พวกเราทุกท่านนะครับกลายเป็นเพื่อนสนิทกับเงินหรือว่าความร่ำรวยมานำเสนอนั่นเองครับ บทเรียนทั้ง 4 นี้นะครับก็เปรียบเสมือนกับขาโต๊ะทั้ง 4 ข้างครับ ถ้าขามันยาวไม่เท่ากันเนี่ยเมื่อเราวางจานอาหารมากจนเกินไปบนโต๊ะอาหาร สิ่งที่จะเกิดขึ้นคืออะไรครับ มันก็มีโอกาสจะคว่ำได้ถูกไหมครับ อาหารเนี่ยก็เปรียบเสมือนกับเงินทองนั่นเองครับ ก็คือความร่ำรวย หากเราอยากมีความร่ำรวยที่มากขึ้นและมากมาย ขาทั้ง 4 โต๊ะของเราทั้ง 4 ข้างของเราก็จำเป็นต้องเท่ากันครับ 1 เลยนะครับ คือความสามารถในการหาเงินครับ 2 ครับความสามารถในการเก็บเงิน 3 ครับความสามารถในการรักษาเงิน 4 ความสามารถในการใช้เงินครับ คุณจิมคิมได้กล่าวเอาไว้ครับว่า ความสามารถทั้ง 4 อย่างนี้เราจำเป็นต้องมีครบทั้ง 4 ด้าน เพื่อที่จะรักษาความร่ำรวยให้อยู่กับเราตลอดไปครับ ซึ่งในแต่ละเรื่องมันเป็นคนละเรื่องกันครับ ในความเข้าใจเดิมของผมนะครับตั้งแต่มีมาจนปัจจุบันเลยเนี่ยผมคิดว่าการที่เราหาเงินได้เยอะๆนั่นแหละคือตัวแปรสำคัญที่สุด ของความร่ำรวยครับแต่จากประสบการณ์ที่ผ่านมาไม่ว่าเราจะหาเงินได้มากมายขนาดไหน พอเรามาดูสิ้นปีนะครับในบางครั้งเรากลับพบว่าเอ๊ะทำไมเงินเก็บในบัญชีของเรามีน้อยมากกว่าที่ควรจะเป็น จนผมมาค้นพบเคล็ดลับ ก็จากหนังสือเล่มนี้แหละครับว่าอ๋อ จริงๆแล้วมันมีทั้ง4ด้านที่เราควรจะต้องเรียนรู้ครับ และอีก5เคล็ดลับนะครับที่คุณจิมคิมเขาได้ให้ไว้ในหนังสือเล่มนี้ซึ่งผมสรุปออกมาได้5เคล็ดลับนะครับเคล็ดลับที่1เลยนะครับ เงิน คือบุคคลครับ มันอาจจะฟังดูแปลกๆใช่ไหมครับว่าเงินจะเป็นคนได้ไงในเมื่อ มันไม่มีชีวิตใช่ไหมครับไม่มีความรู้สึกนึกคิดเป็นของตัวเองแต่คุณจิมคิมครับ บอกว่าในตอนแรกเนี่ยเราอาจจะเปลี่ยนความเชื่อไม่ได้ทันทีนะครับว่าเงินมันจะเป็นคนได้ยังไง มันไม่มีความรู้สึกนึกคิดซะหน่อย ทว่าหากเรามองใน กลุ่มของธุรกิจครับ บริษัทถือเป็นนิติบุคคล ซึ่งนิติบุคคลมีอำนาจทำธุรกรรมทุกอย่างเสมือนบุคคลบุคคลหนึ่งและที่สำคัญครับเงินเอง ก็สามารถคลอดลูกได้ด้วยครับ นั่นคือดอกเบี้ย นะครับนี่คือสิ่งที่ทำให้เงินเนี่ยจึงเปรียบเสมือนกับคนคนหนึ่งมีนิสัยใจคอเป็นของตัวเอง เงินชอบอยู่กับคนที่รักและดูแลเก็บรักษาเอาใจใส่ตัวเองเป็นอย่างดีครับ จะไม่ยอมเข้าใกล้คนที่ใช้จ่ายอย่างสิ้นคิด และจะนำพาความวอดวายมาแก้แค้นคนที่ใช้จ่ายอย่างสะเพร่านี่คือคุณสมบัติของเงินครับ หวังว่าคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับจะปฏิบัติกับเงินเหมือนกับเพื่อนครอบครัวและคนสำคัญคนหนึ่งหวังว่าพวกเราทุกคนจะเข้าใจ นะครับว่าโชคดีอีกอย่างหนึ่งก็คือ เงินเนี่ย มันไม่มีความรู้สึกฝังใจครับ นะฮะ หาก เราเคารพเงินนับตั้งแต่วินาทีนี้ไปครับเงินจะลืมทุกอย่างที่เราเคยปฏิบัติไม่ดีกับเขาและหันกลับมาเคารพรักคุณอีกครั้งหนึ่งเงินที่ได้รับการดูแลอย่างดีจะไปเรียกเพื่อนๆมาอยู่กับเจ้าของครับเราไม่ใช่ทาสของเงิน และเงินก็ไม่ใช่สิ่งที่เราครอบครองครับต่างฝ่ายต่างอยู่ในฐานะที่เคารพยกย่องให้เกียรติซึ่งกันและกัน นี่คือความมั่งคั่งที่แท้จริงครับ นี่ก็ คือ 1 เคล็ดลับตัวแรกนะครับ ส่วนเคล็ดลับที่2นะครับที่คุณจิมคิมให้ไว้ก็คือ พลังของเงินที่เข้ามาอย่างสม่ำเสมอครับ วันนี้พวกเราลองจินตนาการถึงคน2คนครับซึ่งทั้ง2คนนี้นะครับทำรายได้ ปีละ12ล้านเหมือนกันครับ ทว่าคนที่1เนี่ย หารายได้เฉลี่ยอยู่ที่เดือนละ1ล้านบาทครับ แต่คนที่2บางเดือน4ล้านบ้างบางเดือนก็1ล้านบางเดือนก็ไม่ได้เลยสักบาท พวกเราครับคิดว่าพลังงานและคุณภาพชีวิตของคน2คนในการดำเนินชีวิตเนี่ย จะแตกต่างกันขนาดไหนครับ เปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นนะครับหากวันนี้เราต้องการปลูกพืช สมมุติว่า สักชนิดหนึ่งนะครับในแต่ละวันเนี่ยเราต้องการน้ำวันละ10ลิตรครับเพื่อให้พืชต้นเนี่ยเจริญเติบโตได้เป็นอย่างดีปีหนึ่งก็ตกอยู่ที่ 3,650 ลิตรถูกไหมครับ แต่ฝนเนี่ยกลับตกเดือนหนึ่งเนี่ย 1,000 ลิตรฝนตกแค่เดือนละครั้งตกเดือนละ 1,000 ลิตร ตกเดือนเว้นเดือนบ้าง พวกเราคิดว่า แปลงผักแปลงไหนจะได้ผลผลิตมากกว่ากันครับเปรียบเทียบกันระหว่างแปลงที่1ที่ตกทุกวันอย่างสม่ำเสมอวันละ10ลิตร กับอีกแปลงหนึ่งที่ตก นะครับแค่เดือนละครั้งหรืออาจจะเดือนเว้นเดือน ที่ตกเดือนละ 1,000 ลิตร วันนี้ครับในธุรกิจนะครับ จึงเป็นสิ่งสำคัญมากๆครับที่วันนี้ เราทุกคนไม่จำเป็น ต้องอิจฉาร้านที่สามารถทำรายได้วันละ 50,000 บาทในช่วง High Season ที่มีอยู่แค่ไม่กี่เดือนในแต่ละปีครับ แต่วันนี้เรา ต้องอิจฉาหรือว่าไปให้ความสนใจกับร้านที่สามารถสร้างรายได้วันละ 3,000 บาทที่ได้ตลอดทุกวัน ทุกเดือนทุกปีครับ ไม่มีร้านอาหารที่ประสบความสำเร็จที่ไหน ที่ สนใจแต่ลูกค้าขาจร และไม่สนใจลูกค้าประจำครับ เงินที่เข้ามาฉับพลันทันด่วน จะทำให้ผู้ที่ถือครองเนี่ยคิดว่าฉันมีกำลังในการหารายได้เยอะมากกว่าความเป็นจริงครับ ซึ่งจะทำให้เกิดการใช้จ่ายอย่างสุรุ่ยสุร่ายเกินตัว น้อยคนที่คิดจะเก็บงอมเงินเอาไว้ครับเหมือนกับเด็กที่มีเข็มอยู่ในมือแล้วเห็นลูกโป่งลอยผ่านหน้า เราหรือเขาเด็กคนนั้นเนี่ยก็จะรู้สึกอยากจิ้มมันให้แตก โดยไม่ทันที่รู้ตัวด้วยซ้ำ นั่นแหละครับคือจิตใจของมนุษย์ หากเรากำลังทำรายได้ที่มีอาชีพเสริมมีรายได้ หากเรากำลังทำอาชีพที่มีรายได้เข้ามาอย่างไม่สม่ำเสมออยู่แล้ว แล้วก็ เมื่อรายได้นั้นเข้ามาจงรีบนำรายได้นั้นไปลงทุนในสิ่งที่สร้างรายได้ให้เราอย่างสม่ำเสมอได้ในอนาคตครับ เช่นหุ้นปันผล อสังหาริมทรัพย์ที่มีคนเช่าก่อนที่รายได้ก้อนนั้นจะหายวับไปเหมือนกับลูกโป่งที่แตกออกนั่นเองครับ ซึ่งเคล็ดลับต่อมานี่คือเคล็ดลับข้อที่3แล้วนะครับ เงิน มีคุณสมบัติแต่ละประเภทไม่เหมือนกันครับ เงินประเภทที่1ครับเป็นเงินที่ชอบอยู่ร่วมกับผู้คน เงินประเภทที่2ครับเป็นเงินที่ชอบหลบซ่อน เงินประเภทที่3เป็นเงินที่ดื้อรั้นครับ เงินประเภทที่4เงินที่กล้าหาญและเด็ดเดี่ยว เงินประเภทที่5เป็นเงินขี้แพ้ครับ เงินประเภทที่6เป็นเงินที่ชอบอยู่นิ่งๆ ซึ่งเงินแต่ละประเภทมีนิสัยใจคอที่แตกต่างกัน เงินบางพวกหายไปอย่างง่ายดาย บางพวกอยู่กับเราไปจนตาย บางพวกไปช่วยเรียกเงินอื่นๆ มา ให้มาอยู่กับเรา อุปนิสัยและจิตใจของเงินพวกนี้ล้วนถูกบ่มเพาะมาจากช่วงที่เกิดขึ้นมา ดังนั้นเวลาเราหาเงินควรหาเฉพาะเงินที่มีคุณภาพที่ดีครับ ขีดเส้นใต้ คำนี้เลยครับ นิสัยอุปนิสัยและจิตใจของเงิน พวกนี้ล้วนถูกบ่มเพาะจากช่วงเวลาที่เขาเกิดขึ้นมา มีนิทานเรื่องหนึ่งที่คุณจิมคิมได้เขียนเอาไว้ ในหนังสือจงคบค้ากับความร่ำรวยนะครับ เป็นนิทาน ที่วันนั้นเนี่ยคุณจิมคิม เขาเป็น ผู้ถือหุ้นนะครับของห้างสรรพสินค้า ห้างใหญ่ ดังมากห้างหนึ่ง วันนั้นเนี่ยเขาก็พาครอบครัวไปซื้อข้าวของเครื่องใช้ยามจำเป็นครับ และเขาก็ได้สังเกตเห็นว่า มีผู้ชายใส่เสื้อขาดขาดถือขันใบหนึ่งครับ นั่งอยู่หน้าประตูทางเข้าห้างสรรพสินค้านั่งอยู่บนพรมขนสัตว์ ที่ถักทอมาเป็นอย่างดี ในห้างสรรพสินค้าครับถูกตกแต่งด้วย สิ่งของที่เป็นแอนทีค อายุน่าจะไม่ต่ำกว่า 50-100 ปีครับ เป็นห้างที่มีแต่คนมั่งมีและร่ำรวยมาเดินกัน ซึ่ง ผู้ชายคนนั้นครับ ผ่านปะคนที่เป็นเศรษฐีเดินผ่านไปผ่านมา เขาก็ทำได้แต่ เคาะ ขันเพื่อ ขอเงิน จากคนที่ผ่านไปผ่านมาครับ เมื่อเวลาผ่านไปครับถึงระยะเวลาหนึ่ง ผู้ชายคนนั้นครับ ก็ลุกขึ้น นับเงินที่อยู่ในขันของเขาครับ และได้หยิบเฉพาะแบงค์และเหรียญที่เป็นดอลลาร์ไป แต่ทว่าเหรียญที่เป็นเศษสตางค์ครับ หรือว่า สกุลเงินที่คุณประเทศของคุณจิมคิมใช้ตอนนั้นก็คือเพนนี1เพนนี5เพนนี เปรียบเทียบก็เหมือน50สตางค์75สตางค์ ในประเทศไทยนั่นเองครับ มันไม่สามารถแม้แต่จะซื้อน้ำซื้อข้าวอะไรได้ด้วยซ้ำผู้ชายคนนั้นก็เลยโยนเหรียญเพนนีทิ้งไว้ที่พื้นครับ คุณจิมคิมเดินออกมา จากห้างสรรพสินค้า หลังจากที่เขาพาภรรยาและลูกๆซื้อของเสร็จพอดีครับคุณจิมคิมก็เลยหยิบเงินเพนนีก้อนนั้น และ กล่าวขอบคุณเงินก้อนนี้ และบอกว่า ไปอยู่ด้วยกันนะ ฉันจะดูแลเธอเป็นอย่างดีเลย สิ่งที่คุณจิมคิมเล่าแล้วก็ให้ข้อคิดกับเราพวกเราทุกคนนะครับก็คือว่า วันนี้หากเราไม่ใส่ใจเงินไม่ว่าจะก้อนเล็กแค่ไหน ก็อย่าหวังที่เงิน ก้อนใหญ่จะวิ่งเข้ามาหาเราเลยครับยังจำข้อแรกอยู่ได้ไหมครับเงิน คือบุคคลครับ เราเข้าไปสู่เคล็ดลับข้อที่4ที่คุณจิมคิมให้ไว้กันดีกว่านะครับ เคล็ดลับข้อที่4ก็คือแรงดึงดูดของเงินครับ หากคุณผู้ฟังทุกท่านเชื่อเรื่องของกฎแรงดึงดูดซึ่งผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่เชื่อในเรื่องของ law of attraction เช่นเดียวกันนะครับแต่วันนี้ผมขอพูดในเชิงวิทยาศาสตร์ที่คุณจิมคิมให้ไว้นะครับ ในทางฟิสิกส์แล้วตามกฎของนิวตัน แรงดึงดูดคือแรงที่เกิดขึ้นระหว่างวัตถุที่มีมวลทุกชนิดครับ แรงดึงดูดแปรผันตรงกับมวล และแปรผกผันกับระยะทางกำลังสองครับ นี่คือสูตรทางฟิสิกส์ของ นิวตัน ยิ่งมีมวลมากเท่าไหร่ แรงดึงดูดก็ยิ่งมากขึ้นครับและยิ่งระยะทางห่างกันมาก แรงดึงดูดก็ยิ่งน้อยลง แต่ก็ยังคงมีอยู่ครับ มนุษย์เราไม่รู้สึกถึงแรงดึงดูดเนื่องจากว่าเรายืนอยู่บนโลกใช่ไหมครับทว่าหากเราอยากส่งจรวดเนี่ยออกไปนอกโลกต้องใช้ความเร็วสูงถึง 40,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยทีเดียวนะครับ เพื่อที่จะเอาชนะ แรงดึงดูด ระบบสุริยะเองก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งครับที่ยืนยันเรื่องแรงดึงดูดโดยตรงครับสิ่งมหัศจรรย์และน่าตื่นเต้นก็คือ เงินก็มีแรงดึงดูดเช่นกัน เงินมีความสามารถในการดึงดูดเงินที่อยู่ใกล้ๆยิ่งเรามีจำนวนเงินมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งส่งผลสูงขึ้นตามเท่านั้นครับ แม่น้ำสายเล็กๆยกตัวอย่างเช่น ในประเทศไทยนะครับแม่น้ำปิงแม่น้ำวังแม่น้ำยมแม่น้ำน่าน ก็เป็นแม่น้ำสายเล็กๆครับ ที่ได้ไหลมารวมตัวกันที่ตำบลปากแม่น้ำโพจังหวัดนครสวรรค์ นั่นเป็นจุดเริ่มต้นของแม่น้ำเจ้าพระยาครับให้ไหลผ่าน9จังหวัดในภาคกลางของประเทศไทยเป็นแม่น้ำสายหลักที่หล่อเลี้ยงคนไทยทั้งประเทศ โลกที่เราอาศัยอยู่นั้นครับทุกสิ่งเกิดขึ้นจาก ทุกสิ่งเกิดขึ้นจากอนุภาคเล็กๆดึงดูดอนุภาคอื่นๆ ก่อนที่จะมารวมตัวกันและทำการขยายตัวให้ใหญ่ขึ้นครับ เหล่าเศรษฐีผู้มั่งคั่งหลายคนเข้าใจคุณสมบัติข้อนี้เป็นอย่างดีครับจึงสามารถใช้วิธีนี้เนี่ยดึงดูดเงินทรัพย์สินอื่นๆให้เข้ามารวมกับทรัพย์สินที่ตนมีจนเพิ่มปริมาณและขยายใหญ่ขึ้นครับ คนที่ตั้งใจว่าเขาต้องเก็บเงินให้ได้ 1,000 ล้านวอนต่อปี ก็ตกสักประมาณ30ล้านบาทนะครับหากเขาได้เงินเดือน เดือนละ3ล้านวอนหรือประมาณ 80,000 บาทนะครับหากเขาไม่ใช้เงินเลยและเก็บเงินเพียงอย่างเดียวเขาต้องใช้เวลานานถึง27ปี แม้ว่าจะอดออมไม่เสียเงินลงทุนเลยแม้แต่เงินที่หามาได้เนี่ย ต่อให้เวลาจะผ่านไปกี่ทศวรรษก็ยังมีจำนวนเงินเท่าเดิมครับ ดังนั้นหากเราตั้งใจจะเก็บเงินให้ได้ 1,000 ล้านวอนคือ30ล้านบาทนะครับสิ่งแรกที่ เราต้องทำ เลยก็คือการเก็บเงิน10ล้านวอนแรกให้ได้ก็ซะก่อนครับนี่คือสิ่งที่คุณจิมคิมบอกเอาไว้นะครับและให้เงินก้อนแรกนั้นช่วยเราเก็บเงิน10ล้านวอนก้อนที่2ครับ ในการเก็บเงินครั้งแรกคุณจิมคิมบอกว่าเราอาจจะเหนื่อยคนเดียว 100% เลยครับแต่ก้อนที่2ความเหนื่อยจะน้อยลงอาจจะเหลือสัก 95% แต่มันจะลดลงเรื่อยๆครับและ วันหนึ่งที่เรามีเงิน100ล้านวอนความเหนื่อยในการหาเงิน10ล้านวอน อาจจะเหลือแค่ 20% เท่านั้นเองครับ และเมื่อรู้ตัวอีกที เราอาจมีเงิน 10,000 ล้านวอนไปแล้ว ในกระบวนการการเพิ่มทรัพย์สินครับ เราจะไม่เพิ่มด้วยวิธี 1 2 3 4 5 แต่คุณจิมคิมบอกว่าต้องเพิ่มแบบทวีคูณครับ 1 2 4 8 16 32 64 เคล็ดลับข้อที่ 5 ครับ การปฏิบัติต่อเงินของคนอื่น ก็เหมือนกับการปฏิบัติต่อเงินของตัวเองครับ การที่เราปฏิบัติกับเงินของคนอื่นอย่างไรนะครับ นั่นก็คือการปฏิบัติกับเงินของตัวเองแบบนั้นครับ ทุกอย่างบนโลกนี้อยู่ภายใต้กฎเดียวกัน นั่นคือ the law of oneness ครับ การเป็นหนึ่งเดียวกัน เงินจะให้ความรักความเคารพและวิ่งเข้าหาคนที่ให้การดูแลใจใส่ แม้กระทั่งทรัพย์สินหรือเงินทองของผู้อื่นครับ คุณจิมคิมกล่าวว่าในทุกครั้งนะครับที่เขาไปห้างสรรพสินค้า หรือกระทั่งร้านสะดวกซื้อ คุณจิมคิมครับมักจะเห็นรถเข็นที่จอดสเปะสปะอยู่ในที่จอดไกลๆสายตาผู้คน หรือบางครั้ง เรายังได้มีโอกาสเห็นคนนำรถเข็นหรือตะกร้าติดไม้ติดมือกลับบ้านมาด้วย คุณจิมคิมได้เขียนถึงประสบการณ์ส่วนตัวไว้ครับว่าในอดีตเนี่ยคุณจิมคิมก็ทำงานนะครับเป็นผู้บริหารที่ห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่ ซึ่งบริษัทเนี่ยต้องใช้เงินถึงปีละ 20,000 ดอลลาร์ในการซ่อมบำรุงรถเข็นหรือกระทั่งซื้อรถใหม่เพราะการสูญหายครับ ในบางครั้งในบางสถานการณ์เราจะเห็นคนส่วนใหญ่เนี่ยบางคนนะครับ ในบางสถานการณ์และคนบางคนนะครับ ก็จะนำเงินของกลุ่มนะครับหรือของคนส่วนใหญ่มาเลี้ยงข้าวหรือเลี้ยงเหล้าให้เฉพาะคนบางคนเท่านั้น หรือถ้าหนักกว่านั้นเนี่ยก็ถึงขั้นทำลายทรัพย์สินที่จัดซื้อมาด้วยเงินภาษีของประชาชน แต่กับว่าเงินของตัวเองนะครับใช้อย่างประหยัด เวลาเพื่อนเลี้ยงข้าวก็จะขอให้เพื่อนเลี้ยงอาหารแพงๆครับ พฤติกรรมเหล่านี้เป็นกระจกสะท้อนว่าลึกๆแล้วตัวเราเนี่ยมองเห็นเงินอย่างไร บุคคลเหล่านี้จะไม่ได้ความรัก ไม่ได้ความเคารพจากเงินครับ และเมื่อใดก็ตามที่พวกเขาเหล่านี้ใช้จ่ายเงินออกไป เงินเหล่านี้จะไปบอกเพื่อนๆของเขาว่า คนคนนี้ไม่รักและไม่เอาใจใส่เงินหรือทรัพย์สิน ของผู้อื่น อย่าเข้าไปใกล้ ให้รีบหาทางวิ่งหนีจากเขาเหล่านั้นให้ไวที่สุด หากเราอยากได้ความเคารพ ก็ควรเคารพอีกฝ่ายก่อน แม้ว่าบริษัทจะถือหุ้น แม้ว่าบริษัทผมจะถือหุ้น 100% ผมก็ใช้บัตรเครดิตของนิติบุคคล จ่ายแค่ค่าใช้จ่ายของ บริษัท เวลาไปซื้อสินค้าจากบริษัทของตัวเอง ผมก็ใช้เงินส่วนตัวซื้อทุกครั้ง นี่คือ เคล็ดลับ ที่คุณจิมคิมให้ไว้ นะครับ กับหนังสือ จงคบค้ากับความร่ำรวยครับ หวังว่า สิ่งที่อยู่ในพอดแคสต์ episode นี้ นะครับ จะทำให้คุณผู้ฟังทุกท่านสามารถเพิ่มพูนความ ร่ำรวยที่มีอยู่ แล้วก็ขอให้วันนี้ เป็นวันที่ดีครับ สวัสดีครับ